ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ เราพูดถึงพัดลมนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึง เสียงนะครับเวลาพัดลมอืดๆนะครับ อืดๆฝืดๆอันนี้ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นกะโหลกนะครับเป็นกะโหลกนะครับก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือก็คือมันจะมีคือเป็นกะโหลกนะครับเป็นกะโหลกที่อยู่ใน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 เนี้ยนะครับอันนี้ก็คือหุ้ม ห่อด้วยพลาสติกด้านนอกแบบนี้ข้างในนะครับข้างในก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ข้างในข้างในนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าขดลวดนะครับตัว stator เป็นขดลวดนะครับที่อยู่ตรงนี้ดังนั้นแล้วพัดลมหมุนได้ก็เกิดจาก การเหนี่ยวนำนะครับของขดลวดนั่นเองนะครับ ปัญหานะครับบางทีเพื่อนๆมีพัดลมนะครับ ส่วนใหญ่ที่ที่ถามกันมาบ่อยๆก็คือพัดลม หมุนช้าบ้าง นะครับพัดลมหมุนช้าไม่มีแรงหรือว่าเวลาหมุนเนี่ยก็เสียงดังนะครับเสียงดังแก๊กแก๊กนะครับดังฝืดๆหรือว่า กด สวิตช์นะครับดังดังอืดๆแต่ไม่หมุนนะครับอ่าคือหลากหลายอาการนะครับดังอืดอืดอืดอย่างเงี้ยนะครับอ่าเสียงประมาณนี้นะครับแต่แต่ไม่หมุนนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาปัญหานี้นะครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วคำว่าหมุนช้าหรือว่าหมุนหมุนไม่มีแรงเงี้ยมันมันก็มีสาเหตุอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ สิ่งที่ผมพูดวันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับบางทีอาจจะเกิดจาก state เกิดจาก capacitor นะครับค่าไฟอ่อนแรงนะครับแบบนี้ก็มีมีส่วนเหมือนกันนะครับแต่อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวบูชนะครับอ่ะที่อยู่ในมือของผมนี้นะครับก็ มีมีมีอะไรบ้างนะครับ ตัวตัวกลมๆนะครับตัวรูรูเนี่ยที่เป็นรูรูเนี่ยนะครับตัวกลมๆเนี่ยเรา ก็ เราเรียกว่าตัวบูชนะครับบูชบูชมันจะมีลักษณะกลมๆนะครับก็คือ มันคือคือคือเราจะเสียบเสียบตัวโรเตอร์เข้าไปตรงนี้มันก็หมุนนะครับดังนั้นแล้วหมุน หมุนดีหมุนคล่องนะครับ <coughs> ตัว บูชตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ <coughs> ถ้าหากว่า บูชเสื่อมนะครับมีรอยขูดขีดแบบนี้นะครับหรือว่าน้ำมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็จะทำให้ บูชไม่คือไม่ทำงานเผลอๆก็จะทำให้ พัดลมนะครับไม่คือไม่หมุนเลยนะครับบูชก็มีส่วนนะครับบูชเนี่ยเขาสามารถที่จะหมุนได้นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม งัดให้ดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคือเขาสามารถที่จะ อ่าหมุนคือหมุนคือคือหมุนได้นะครับอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเออ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอืม เนี่ยอย่างเงี้ยคือคือต้องใช้เหล็กหมุนแบบนี้นะครับ ก็ บูชเขาก็อยู่ได้ด้วยน้ำมันนะนะครับหมายถึงว่าสังเกตนะครับตัวตัวที่ดันนะครับตัวตัวเนี้ยตัวตัวที่ผมชี้รอบๆเนี้ยรอบๆบูชเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสปริงนะครับบูชนะครับเราพูดถึงบูชเนาะนะครับคือถ้าหากว่าบูชเนี่ยนะครับ ก็คือเขาอยู่ได้ด้วยสปริงนะครับสปริงล็อกบูชเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีสปริงตัวเนี้ยนะครับบูชก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในมันไม่มีกาวหรือว่าไม่มีน็อตอะไรยึดนะครับคือ ตัวบูชอยู่ได้ด้วยสปริงตัวนี้นะครับดังนั้นแล้วก็ ข้างในข้างในที่อยู่รอบๆบูชเนี่ยนะครับหรือว่าข้างในสปริงเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีตัวดูดซึมน้ำมันเอาไว้นะครับคือตัวคือผ้าซับน้ำมันนะครับดังนั้นแล้วถึงบอกว่าเวลาพัดลมใช้ไปนานๆมันก็เกิดความร้อนความร้อนก็ทำให้น้ำมันแห้งใช่ไหมครับดังนั้นแล้วผลตามมาก็ทำให้พัดลมร้อนบ้างไม่หมุนบ้างหมุนเสียงดังบ้างนะครับหมุนช้าอะไรต่างๆบ้างนะครับดังนั้นแล้วอันนี้คือเอ่อเรื่องราวของบูชนะครับดังนั้นแล้ว เบื้องต้นเวลาเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้นะครับเราก็อาจจะแกะ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับหยอดหยอดน้ำมันตรงเนี้ยนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันตรงตรงโรเตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับโรเตอร์ก็คือแท่งเหล็กนะแต่วันนี้ผมไม่คือผมไม่มี ตัวตัวอย่างมาให้ดูนะครับโรเตอร์ก็คือคือแท่งเหล็กนะครับที่คือคือที่มันสวมตรงเนี้ย นะครับโรเตอร์นะนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าปกติผมมีน้ำมันอะไรบ้างนะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็หนึ่งตัวเนาะนะครับอ่ะ หนึ่งตัว ตัวนี้น่าจะเพื่อนๆน่าจะมีใช้กันนะนะครับ บี ดี สี่สิบ เนี่ยนะครับ คือ อ่าอันนี้ก็ อ่าอันนี้น้ำมันจักรนะครับน้ำมันจักรนี่ซื้อร้านขายของชำหรือว่าร้านร้านขายเอ่อยี่สิบบาทนะครับอะไรต่างๆก็มีขายเยอะแยะนะครับคือมันเป็นน้ำมันจักรนะครับความเหนียวไม่ค่อยมีนะนะครับอันอีกอันนึงอันนี้ไม่ใช่น้ำมันจักรนะครับคือเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องรถยนต์นี่แหละนะครับน้ำมันเครื่องเอ่อรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์ก็ได้นะครับแล้วแต่น้ำมันเครื่องที่เราใช้ใส่น้ำมันอะนะครับแต่อันนี้คือผมเอามาใส่กระป๋องนี้เฉยๆนะครับเพราะว่าผมเอ่อก็คือรินมาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เอ่อคืออันนี้จะมีความหนืดนะครับน้ำมันเครื่องนะมันจะมีความหนืดมากกว่าน้ำมันจักรนะครับน้ำมันจักรดังนั้นแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้เอาแล้วใช้ยังไงนะครับคือตัวนี้เพื่อนๆคงได้ใช้เนาะนะครับขึ้นชื่อเกี่ยวกับการกัดกัดสนิมใช่ไหมนะตตัวนี้นะครับตัวนี้จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับการที่แบบอ่ามันคือมันขรุขระจริงๆมันฝืดจริงๆนะครับตัวนี้เอาอยู่นะครับผมก็ บางบางคนเขาเขาก็ใช้โซเน็กนะนะครับโซเน็กผมก็มีแหละนะครับตัวนี้ผมก็ใช้นะครับตัวนี้ถ้าแบบมันฝืดมากๆเราลองตัวนี้ก่อนเออนะครับแล้วก็ขัดนะครับ บางทีโรเตอร์เนี่ยนะครับโรเตอร์ตรงนี้นะที่ที่เสียบตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ผมเสมือนเป็นโรเตอร์ก็แล้วกันคือเราอาจจะขัดนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์อ่อนๆนะนะครับขัดขัดให้มันแบบใสๆเลยนะครับอย่างเช่นสมมุตินะสมมุติมันเป็นสนิมอะไรแบบเกลือกระแบบเนี้ยนะครับมันก็จะหมุนยากนะนะครับดังนั้นแล้วเราขัดแล้วก็ ใส่ใส่ตัวโซเน็กด้วยก็ได้นะครับฉีดๆเข้าไปนะครับพอทำความสะอาดเสร็จเราก็ บางท่านก็อาจจะหยอดด้วยน้ำมันจักรเลยนะครับแต่ถามว่าสมมติ คือถ้าเราทำความสะอาดคือตัวตัวตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้ทำความสะอาดมากกว่านะครับแต่ถ้าเราจะประกอบ ผมไม่ใช้ตัวนี้นะนะครับสมมติเราจะประกอบเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะหยอดเป็นเป็นจะหยอดเป็นน้ำมันอันดับสุดท้ายละเพื่อที่จะ ประกอบเครื่องแล้วก็จะให้มันแบบน้ำมันอยู่ได้นานๆละนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นี่นะครับอ้าวแล้วน้ำมันจักรไม่ใช้เหรอนะครับน้ำมันจักรคือความความหนืดจะมีน้อย กว่าน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันเครื่องก็ เอ่อไม่ใช่น้ำมันที่เรา อะไรนะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดำๆนั้นอันนั้น เอ่ออันนั้นเราไม่ใช้นะครับแต่อันคือเอาเอาน้ำมันเครื่องที่ใสๆใหม่ๆหน่อยนะครับก็เอามาใส่นะนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่เปลืองบางทีเราถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบางทีมันก็จะมีเหลือๆครึ่งลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาหยอดใส่ไอไอ โรเตอร์นะครับพัดลมได้แบบนี้ผมจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับมันมีความหนืดเยอะกว่าน้ำมันจักรนะครับ มันมีความหนืดเยอะกว่ามันก็จะทนความร้อนเยอะกว่าแล้วก็จะอยู่ได้นานนานกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือเหตุผลง่ายๆเลยที่ผมมักจะใช้ หยอดด้วยน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับหยอดเสร็จก็ประกอบก็ก็ ใช้ใช้ไปยาวๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราใส่นะครับเวลาเราใส่นะ เวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะใส่ตามตามรอบๆตรงเนี้ย เออใส่ข้างในเนี้ยนะครับรอบๆตรงเนี้ย นะครับใส่ข้างในตัว บูชด้วยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความหล่อลื่นใช่ไหมนะครับเราก็จะใส่ นะครับอ่ะสมมุติผมผมใส่ให้ดูนะนะครับผมสมมติผมใส่ให้ดูนะครับ อ่ะ ปกติผมใช้น้ำมันเครื่องใช่ไหมนะครับผมก็จะใส่แบบเนี้ย นะครับอ่ะกล้องเห็นไหมครับ เราไม่ต้องอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ย สามหยดสี่หยดห้าหยดหกหยดอ่ะประมาณนี้แหละ คือไม่ต้องใส่เยอะนะนะครับใส่น้อยเกินไปก็จะแห้งเร็วใส่มากเกินไปเดี๋ยวมันก็จะซึมครับ เพราะว่าพัดลมเวลามันนั่นมันมันคือมันจะตั้งแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะไหล <laughs> เดี๋ยวมันก็จะไหลลงนะครับดังนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ สำคัญคืออยู่ที่ผ้าซับน้ำมันด้วยนะว่าเก่าหรือเปล่าถ้ามันเก่ามันก็จะไม่ดูดน้ำมันใช่ไหมนะครับเดี๋ยวมันก็ไหลออกหมดอ่ะเพราะว่ามันไม่ซับไงดังนั้นแล้วเราก็ตรวจเช็คผ้าซับน้ำมันข้างในด้วยว่าเอ่อมันมันมันโอเคมันยังใหม่ใช้ได้อยู่ไหมมันก็จะดูดซับน้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูผ้าซับน้ำมันที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผ้าซับน้ำมัน ผ้าซับน้ำมัน อืมอ่ะโอเคเจอละเจอละนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว ผ้าซับน้ำมัน <laughs> ผ้าซับน้ำมันครับเดี๋ยวต้องเปิดเปิดจากตัวไหนอ่ะตัวนี้ เปิดอ๋อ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  อ่านะครับนี่ อ่าตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าผ้าซับ นะครับมันน่าจะมันมันทำน่าจะเป็นผ้าสักหลาดนะนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะ เป็นเป็นขนขนนิดนึงนะครับแต่เหนียวนะดึงไม่ขาดนะครับเนี่ย ดึงขาดยากแต่อาจจะขาดอยู่มั้งนะแต่มันขาดยากครับ อ่ามันคือมันเป็นเขาเรียกว่าผ้าผ้าสักหลาดซับน้ำมันอะนะครับ อ่าอ่าสังเกตไหมครับคือเขาจะเอาใส่ข้างใน นะครับคือข้างในตรงนี้นะใส่เสร็จก็จะ อ่าใส่ ใส่บูทเสร็จแล้วก็ใส่แหวนนะครับแหวนไอ้สปริงเนี่ยนะครับสปริงเนี่ยใส่ลงไปนะครับดังนั้นแล้วมันก็จะ ผ้าซับน้ำมันมันก็จะช่วยซับน้ำมันให้น้ำมันอยู่ได้นานๆแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็ เราหยอดด้วยน้ำมันนะครับหยอดด้วยน้ำมันนะครับก็ ลด การมีเสียงนะครับแล้วก็ทำให้บูชทำงานปกติลื่นๆไหลๆนะครับก็ ทำให้ลื่นไหลได้อย่างเงี้ย นะครับถ้าหากว่าเรา มันมันฝืดๆเสียงดังๆอะไรต่างๆใช่ไหมเวลาเราลองเปลี่ยน capacitor ดูมันมันมันยังหมุนช้าเหมือนเดิมเราก็ลองหยอดน้ำมันดูอย่างเงี้ยนะครับหยอดน้ำมันดูตรงตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วกะโหลกกะโหลกพัดลมมันก็จะมีสองด้านดังนั้นแล้วเราก็ต้องหยอดทั้งสองด้านเลยนะครับด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็ต้องหยอดนะครับด้านนี้ก็ต้องหยอด นะครับอืมนะครับคืออันนี้เป็นฝาฝาหน้านะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นฝาหลังนะครับสังเกตมันจะมีก้านอยู่นะนะครับก็ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับมานำเสนอ การการดูแลเบื้องต้นนะครับการดูแลเบื้องต้น สำหรับสำหรับพ่อบ้านเนาะนะครับหรือว่าแม่บ้านที่ที่ รำคาญเสียงพัดลมดังดังนะครับแล้วก็หมุนช้ามีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อเราเราลองแกะดูนะครับเนาะนะครับแกะดู วิธีการแกะต่างๆก็ย้อนไปดูคลิปของผมได้นะครับที่ผ่านมาผมก็จะแกะให้ดูบ่อยๆนะครับจริงๆแล้วแกะแกะไม่ยากครับแต่วิเคราะห์อาการนี่แหละยาก วิเคราะห์อาการว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมนะครับแต่ละอาการแต่ละอาการมันเกิดจากอะไรนะครับคือถ้าเรารู้แล้วว่าเกิดจากตัวไหนอันเนี้ยก็เป็นการเปลี่ยนเป็นการซ่อมอันนั้นง่ายละนะครับแต่วิเคราะห์อาการนี่แหละบางทีเราก็ งงๆนะครับไม่รู้ว่าอาการไหนเป็นอาการไหนใช่ไหมนะครับก็ วันนี้นะครับ ก็ มีเวลานะครับก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆมีเยอะมากนะครับที่ ที่ถามนะครับปัญหาต่างๆเข้ามาแต่แต่ขออภัยจริงๆนะครับยอมรับนะครับว่าผม ไม่ได้ตอบเยอะมากนะครับไม่ตอบคือคือคือตอบนะครับสัญญาว่าจะตอบทุกทุกคำถามเลยนะครับ บางคำถามผมเห็นผ่านมาเป็นเดือนสองเดือนนะ สามเดือนก็มีที่ผมไม่ได้ตอบนะนะครับแต่ผมก็จะจะสัญญาว่าจะเข้าไปตอบนะครับถึงแม้เป็นคำถามที่เขาถามทิ้งเอาไว้แล้ว สามสี่ เดือนแต่ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับเผื่อว่าวันหลังท่านนั้นเขาจะเข้ามาดูคำตอบของผมนะครับผมคือผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับยังไงก็ วันนี้นะครับเอาเรื่องราวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆเนาะนะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนเหมือนกันที่ที่เขา วิเคราะห์อาการไม่เป็นแก้ไขไม่เป็นนะครับอันนี้ก็อาจจะแก้ไขได้ ได้ได้บ้างนะครับเนาะนะครับสำหรับบางท่านที่มีปัญหาแบบนี้นะครับอีกแถมอีกนิดนึงนะครับแถมนิดนึงนะ ตัวบูทนะครับตัวบูทตัวนี้นะครับอันนี้ตัวเล็กนะครับก็คือจะมีขนาด แปดนะครับแปดมิลนะครับแล้วแปดมิลเขาวัดกันยังไงถ้าหากว่าเราใช้ใบบรรทัดมันวัดมันอาจจะไม่เที่ยงนะนะครับคือเราใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่ามีกันหรือเปล่านะนะครับบางทีมัน เป็นแบบดิจิตอลนะตัวเลขขึ้นนะครับขายมีเยอะแยะนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเอ๊ะผมรู้สึกว่าผมเคย ผมจำชื่อไม่ได้นะนะครับแต่ผมเคยเคยนำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์การซ่อมพัดลมอยู่นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้จริงขออภัยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เเรา เรา วิธีการวัดนะครับเราก็จะ เราก็จะ สวมตัวนี้เข้าไป นี่นะครับเสร็จแล้วก็ดึงนะครับสังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาดูตรงเลขศูนย์นะครับขึ้นมาตรงกับ กล้องเห็นไหมครับ แปดมิล นะครับนั่นหมายความว่ารูตรงนี้มันกว้างคือเส้นผ่าศูนย์กลางแปดมิล นะครับแปดมิลแต่ถ้าเป็นพัดลมรุ่นใหญ่ขึ้นมามันก็จะเก้ามิลนะนะครับดังนั้นแล้ว เเราเวลาเราสั่งอุปกรณ์เกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับพัดลมชิ้นนั้นๆนะครับอย่างเช่นสั่งโรเตอร์มานะครับหรือว่า คือสั่งอะไรสั่งสั่งบูชมามันเข้ากันไม่ได้ทุกรุ่นนะครับเราต้องดูว่าบูชของเรามันมีบ่าไหมนะครับแล้วกี่มิลนะครับเวลาเขาวัดวัดกี่มิลเนี่ยเขาจะวัดตรงรูนะครับไม่ได้วัดความยาวความอะไรต่างๆนะวัดรูภายในเนี่ยนะครับเป็นมิลนะครับก็อันนี้ตัวเล็กเนาะนะครับก็จะเป็นแปดมิลอ่ะสมมติผมวัดอีกฝั่งหนึ่งนะนะครับอ่ะผมอันนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วก็ดึง ตรงนี้นะครับ เออสังเกตนะครับ ตรงเนี้ย อ่า แปดมิลนะครับอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยแปดมิล ตรงนี้คือหนึ่ง สิบมิลใช่ไหม นะครับตรงนี้แปดมิลนะนะครับดูเด็กดูตรงเลขศูนย์ นะครับก็ อ่าอันนี้ เสริมท้ายคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมานำเสนออะไรก็ เพื่อนๆก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ